Money Buffalo Podcast เล่าเรื่องการเงินเศรษฐกิจธุรกิจแบบเข้มข้นเจาะลึก แต่เข้าใจง่ายฟังกันแบบสบายสบาย
ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ กลับเข้าสู่รายการ Money Buffalo Podcast นะครับ ก็โหช่วงนี้เป็นยังไงกันบ้างครับ ตลาดค่อนข้างผันผวนเลยนะครับ ในหลากหลายสินทรัพย์เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตลาดหุ้นเองก็อย่างที่เราทราบกันนะครับ ว่าช่วงเวลานี้เนี่ยก็จะมีข่าวเรื่องของธนาคาร เรื่องของการเงินต่างๆ ที่ไม่ค่อย stable มากแล้วกันนะฮะอย่า ส่วนตัวเองก็อยากจะให้ทุกท่านเนี่ยติดตามข่าวนี้ใกล้ชิดกันนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันเป็นถือว่าเป็นอีเวนต์ใหญ่ถ้าเกิดส่วนตัวผมเองเนี่ยผมรู้สึกว่ามันส่งกลิ่นไม่ดีพอสมควร แล้วก็ ถ้าเกิดวิกฤตเนี่ยครับมันน่าจะแบบผมว่าน่าจะดูเดือดแล้วก็รุนแรงเนี่ยไม่ได้ต่างจากตอนปี สองพันแปด เลยถ้าสมมติว่าไม่สามารถควบคุมผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นได้แล้วกันนะครับว่าเป็นอย่างไรเนี่ยครับดังนั้นเนี่ยครับหลังจากนี้เป็นต้นไปเลยนะครับสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องติดตามทุกครั้งที่เวลาเฟด ออกมาพูดหรือธนาคารกลางของสหรัฐออกมาพูดเนี่ยผมว่าต้องต้องตามแล้วก็ตีความความหมายสิ่งที่เขาพูดออกมาให้ค่อนข้างลึกเลยนะครับว่าเขาจะเอาอย่างไรต่อไปเขามีมุมมองอย่างไรนะครับเพราะว่าท่าทีหลังจากนี้เนี่ยแหละครับน่าสนใจและอยากให้ทุกคนติดตามซึ่งเดี๋ยวคืนวันที่ยี่สิบสองคืนวันพุธผมไม่แน่ใจว่าพอดแคสต์ผมจะลงเมื่อไหร่นะครับน่าจะประมาณเย็นยี่สิบสองเนี่ยแหละครับแต่ว่าคืนวันนั้นเลยครับอยากให้ทุกท่านกลับไปตามประมาณตีหนึ่งบ้านเรานะฮะ อยากกลับไปตามเลยว่าเฟดขึ้นดอกเบี้ยไหมคงดอกเบี้ยหรือเปล่านะครับแล้วก็รวมถึงการ speech หลังจากนั้นว่าเขาให้ความเห็นและมุมมองอย่างไรเพราะว่าตอนนี้ผมว่าเฟดอยู่ในสถานที่นั่งที่ค่อนข้างลำบากละกันนะครับไว้ถ้าเกิดสมมุติว่าเขาออกมาพูดเสร็จแล้วมีโอกาสมาได้พูดคุยกันอีกเดี๋ยวผมอาจจะมาคุยเรื่อง statement แล้วก็ทีท่าของคุณเจอโรมพาวเวลที่เป็นประธานเฟดละกันนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ อันนี้เกริ่นซะยาวเลยนะครับ เออจริงๆเรื่องวันนี้ที่ผมตั้งใจจะมาคุยกับทุกคนเลยครับก็คือเรื่องของทองคำนะครับเชื่อว่าทุกคนน่าจะเห็นจากภาพปกหรือว่าใครที่หลงเข้ามาแล้วก็เห็นภาพปกเนี่ยผมว่าน่าจะเห็นภาพแล้วนะครับเพราะว่าช่วงประมาณหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาทองคำเป็นกระแสมากๆเลยนะครับเพราะว่า ราคาทองคำในรูปเงินบาทนะครับ ทำ all time high ทะลุ สามหมื่นสองพัน ขึ้นไปนะครับอย่างเอ่อถ้าเกิดดูราคาเมื่อก่อนเนี่ยมันจะอยู่แถวๆที่เคยที่เคยทำ high ไว้ตอนช่วงโควิดนะครับจะอยู่ประมาณ สามหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย สามหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย นะครับช่วงประมาณวันจันทร์ที่ผ่านมาแล้วกันครับมันขึ้นไปแตะ สามหมื่นสองพัน แล้วก็ค้างอยู่ตรงนั้นเลยนะฮะ เรียกได้ว่าเป็นระดับ all time high เรียกได้ว่าถ้าใครถือทองอยู่ไม่มีดอยนะครับเพราะว่ามัน all time high แล้วนะครับแต่ว่าถ้าเกิดไปดูค่าเงิน ยู เอส เนี่ยยังขาดอีกประมาณสัก สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับถึงจะถึงถึงจะทำ all time high ใหม่แต่ว่าต้องบอกว่าถ้าเกิดใครดูกราฟเนี่ยค่อนข้างสวยมากๆนะครับซึ่งเหตุผลที่ราคาบาทมัน all time high ไปแล้วนะฮะก็เพราะว่า ในช่วงตอนที่ all time high คราวที่แล้วเนี่ยค่าเงินบาทมันมันอ่อนกว่านี้นะครับพอตอนนี้ค่าเงินบาทมัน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 พอเปรียบเทียบกับช่วงเวลาตอนนู้นแล้วกันนะครับตอนนี้ค่าค่าเงินบาทมันค่อนข้างอ่อนกว่าเมื่อเปรียบเทียบกับตอนนู้นนะฮะพอมันแลกเงินกลับมาเนี่ยมันก็เลยทำให้ค่าเงินบาทมัน all time high ไปก่อนนะครับเป็นเรื่องของค่าเงินนะครับเพราะปกติแล้วตลาดทองคำที่ใหญ่ที่สุดในโลกเนี่ยครับมันอยู่ที่ COMEX ก็คือที่อเมริกา เวลาเราคำนวณเงินทองคำเนี่ยเราก็ต้องแลกจากเงินบาทไปเป็น ยู เอส แล้วเอาเงิน ยู เอส เนี่ยไปซื้อทองถูกไหมครับดังนั้นพอเราเทียบราคากลับมาเนี่ยมันก็ต้องมีเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนอยู่ตรงกลางด้วยดังนั้น เรื่องของ exchange rate เรื่องของเงินบาทอ่อนแข็งเงินดอลลาร์อ่อนแข็งเนี่ยก็จะส่งผลกระทบต่อราคาทองโดยตรงด้วยนะครับแต่ว่า ย้ำอีกครั้งว่าเพิ่งจะผ่าน all time high มาที่ สามหมื่นสองพัน นะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วถ้าใครดูเรื่องของเทคนิคดูเรื่องอะไรแล้วดูเรื่องของสภาพรวมต่างๆเนี่ย จะเห็นได้ว่าเวลากราฟขึ้นทรง breakout แบบนี้นะครับ โดยส่วนใหญ่โดยทั่วๆไปแล้วเนี่ย มันมักจะไปต่อได้ค่อนข้างผมวงเล็บ อันนี้ไม่ได้แจกกาวนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดดูจากเทคนิคแล้วเนี่ย ค่อนข้างน่าสนใจว่าน่าจะไปได้ไกลนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดดู กราฟราคาทองตอนนี้นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดไปด้วยกันเลย จะเห็นได้ว่าเนี่ยมาเป็นการแตะ high นะครับ ครั้งที่สาม ในรอบที่ในรอบสามปีนะครับหนึ่ง สอง สาม สามครั้งในรอบสามปี ซึ่งการกระแทก high เรื่อยๆแบบเนี้ยแล้วยกขึ้นมาแตะยกขึ้นมาแตะได้เนี่ย ค่อนข้างน่าสนใจนะครับ ถ้าเกิด พูดตรงนี้เลยใน bias หน่อยๆ แต่ว่าไม่ใช่คำแนะนำการลงทุนนะครับ ไม่ใช่ financial advice นะครับว่าถ้าใครอยากจะเก็บทองผมว่าก็ยังเก็บได้นะครับ ช่วงนี้แล้วก็มีโอกาสวิ่งเลยไม่ไม่ต้องรอลุ้นเหมือนในไม่ต้องรอเหมือนในช่วงสามปีที่ผ่านมานะครับ เพราะว่าด้วยปัจจัยหลาย ๆ อย่างที่กำลังจะเกิดขึ้นหลังจากนี้นะครับ ค่อนข้างเป็นผลบวกต่อสินทรัพย์อย่างทองมาก ซึ่งในช่วงที่ทองวิ่งนะครับ สินทรัพย์อื่นจะค่อนข้างเหงา ไม่นับว่าบิตคอยน์คริปโตแล้วกันครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมไม่ขออนุญาต แยกพอดแคสต์หรือว่าแยกเรื่องไป เพราะว่าคริปโตกับทองจริงๆมันมี มันมี sentiment หรือมีความคล้ายคลึงกันปัญหาที่พยายามแก้คล้ายๆกันอยู่ประมาณหนึ่งนะครับ แต่ว่าอันนี้ขอเน้นไปที่ทองก่อนเทียบกับเศรษฐกิจจริงแล้วกันนะครับ ปัจจัยอย่างแรกเลยที่ส่งให้ทองวิ่งขนาดนี้ แล้วก็เรียกได้ว่าในช่วงประมาณโหประมาณอาทิตย์เดียวเองมั้งครับเดี๋ยวขอดูแป๊บนึงนะครับประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ประมาณสามอาทิตย์ที่ผ่านมา สองสามอาทิตย์ที่ผ่านมาช่วงเดือนมีนาเนี่ยแหละครับที่ผ่านมาเนี่ย ราคาทองขึ้นมาประมาณสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เลยประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ได้นะครับในเดือนเดียวนะครับเพราะเนื่องจากวิกฤตล้มของธนาคารเนี่ยแหละครับ พอ สัญญาณตัวแรกคือวิกฤตล้มของธนาคารถูกไหมครับซึ่งถ้าเกิดใครได้ตามเรื่องของว่าทำไมธนาคารถึงล้มเนี่ยเราจะเห็นได้ชัดเลยว่าปัญหาหลักปัจจัยหลักเลยนะครับมาจากการที่ ธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดเนี่ยครับขึ้นดอกเบี้ยเร็วและแรงเกินไปทำให้ธนาคาร จะใช้คำว่าบริหารเงินไม่ทันหรือว่าเตรียมภาพตรงนี้ไม่ทันก็ก็พูดได้นะครับเพราะว่าต้องอย่าลืมนะครับว่าโลกเราเนี่ยอยู่ในสภาวะที่เรียกว่าดอกเบี้ยต่ำมายาวนานมากนะครับแล้วธนาคารมีเงินเยอะโดยทั่วไปแล้วเนี่ยเงินโดยส่วนหนึ่งเนี่ยเขาก็จะต้องมาลงพันธบัตรพวกนี้อยู่แล้วแล้ว ด้วยความที่มันต่ำมายาวหลับระดับสิบปีอะครับดอกเบี้ยเก่า ตราสารตัวเก่าที่เคยได้ดอกเบี้ยสูงๆหมดอายุเขาก็ต้อง roll over หนี้มาเข้าตราสารตัวใหม่ที่ดอกต่ำอยู่แล้ว ทีเนี้ยพอเวลาเราถือตราสารที่ดอกให้ดอกเบี้ยต่ำๆครับแล้วพอเวลาดอกเบี้ยปรับขึ้นตราสารพวกนี้มันจะโดน interest rate risk นะครับเอาง่ายคือเขาจะขาดทุนจากตัวราคานะครับเกิดแบบระบบการงาน interest rate risk ทำให้ธนาคารขาดทุนทีนี้พอเวลาต้องขายขาดทุนหรือว่ารับรู้ขาดทุนทางบัญชีออกมาเนี่ยมันทำให้ธนาคารติดลบค่อนข้างเยอะดังนั้นถ้าธนาคารไหนไม่มีการบริหารที่ดีหรือว่าไม่ได้เตรียมแผนเผื่อนะครับส่วนใหญ่แล้วก็จะค่อนข้างลำบากสภาพคล่องจะขาดได้ง่ายๆนะครับดังนั้นการขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยมันเป็นตัวเร่งที่ทำให้เกิดการล้มของธนาคารในช่วงที่ผ่านมานะครับเพิ่งผมว่าเรื่องนี้ทุกท่านน่าจะฟังกันจากหลายช่องจนเบื่อแหละนะครับแต่ปัญหามันอยู่ตรงนี้ครับทุกคนว่า ภารกิจ หลักและภารกิจเดียวของเฟดที่พูดมาโดยตลอดหนึ่งปีที่เขาพยายามขึ้นดอกเบี้ยขึ้นดอกเบี้ยเพื่อเอาเงินเฟ้อลงนะครับทุกคนแต่ว่าตัวเงินเฟ้อที่ออกมาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วถ้าใครได้ฟังพอดแคสต์เรื่องของ เอส วี บี เรื่องของ Silicon Valley Bank ที่แล้วเนี่ยผมจะบอกเลยว่าให้ไปดูเงินเฟ้อนะถ้าเงินเฟ้อไม่ลงเนี่ยมีปัญหาซึ่งมันออกมาตามคาดและมันไม่ลงนะครับทุกคนดังนั้นเนี่ยตอนนี้เฟดผมว่าเขาเกิดทางแยกครับว่า เงินเฟ้อยังไม่ลง แต่ถ้าขึ้นดอกเบี้ยไปมากกว่านี้เพื่อจะเอาเงินเฟ้อลงแบงก์จะตายแล้วแบงก์จะตุยเย่แล้วนะครับนั้นถ้าเกิดแบงก์ล้มเนี่ยวิกฤตมันจะค่อนข้างหนักหน่วงแล้วเกิด recession ที่ค่อนข้างลึกเพราะว่าเวลาแบงก์ล้มเนี่ยมันไม่ล้มแบงก์เดียวล้มหนึ่งแบงก์อาจจะตามปัญหามาอีกหลายๆแบงก์ซึ่งมันก็มีข่าวออกมาว่าเกือบเกือบสองร้อยธนาคารนะครับในสหรัฐผมไม่แน่ใจว่าในสหรัฐหรือทั่วโลกนะอันนี้ต้องขออภัยด้วยแต่ว่าประมาณสองร้อยธนาคารเนี่ยก็กำลังจะประสบปัญหาแล้วก็มีความเสี่ยงเรื่องของสภาพคล่องเช่นกันดังนั้นมันถึงทางแยกครับว่าเขาจะขึ้นดอกเบี้ยต่อไหมเพื่อ เอาเงินเฟ้อลงหรือว่าเขาจะคงคงดอกเบี้ยไว้ก่อนเพื่อขอดูสถานการณ์เพื่อดูสภาพของแบงค์ด้วยหรือเขาจะปรับลดดอกเบี้ยเลยแต่แต่ไอการลดดอกเบี้ยเนี่ยผมว่ายังไม่อาจจะยังไม่เกิดในครั้งนี้นะครับครั้งนี้เนี่ยต้องดูว่าจะขึ้น ศูนย์จุดสองห้า หรือว่าจะคงดอกเบี้ยซึ่งอันนี้จะเป็นทางแยกที่ผมอยากให้ทุกคนติดตามเลยนะครับว่าเฮ้ยถ้าเกิด อยู่ดีๆเฟดเกิดคงดอกเบี้ยขึ้นมาแล้ว speech ของคุณเจอโรมพาวเวลเนี่ยครับออกมาบอกว่า เออเขาสนใจเรื่องของแบบความมั่นคงความเสถียรมีเสถียรภาพของระบบเงินมากขึ้นมากกว่าเงินเฟ้อเมื่อไหร่นะครับ อันเนี้ย จะเป็นผลดีต่อทองคำมากๆเพราะว่าทองคำเนี่ย จะวิ่งได้ไม่ค่อยดีในช่วงที่อัตราดอกเบี้ยเป็นขาขึ้นแล้วกันนะครับปกติแล้วทองคำมันเป็นสินทรัพย์ตัวหนึ่งที่ไม่ได้ให้ดอกผลอะไรมากไม่ได้ให้เรียกว่าไม่ให้ดอกผลเลยแล้วกันเราถือเราถือทองแท่งไว้ก็ไม่ได้ดอกผลอะไรถูกไหมฮะดังนั้นถ้าดอกเบี้ยสูงๆพูดถึงดอกเบี้ยอย่างเดียวก่อนนะถ้าดอกเบี้ยสูงมากๆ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 นะครับส่วนใหญ่แล้วทองเนี่ยจะไม่ค่อยจะไม่ค่อยดีคนจะไม่ค่อยอยากถือเพราะมันไม่ได้ดอกเบี้ยแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยครับเราต้องไปดูเงินเฟ้อประกอบนะครับ พอเอาดอกเบี้ยหรือว่า yield เนี่ยมาเทียบมาลบกับเงินเฟ้อเราจะเรียกว่า real yield ถูกไหมครับตอนนี้ real yield เป็นบวกอยู่แต่ถ้าสมมติว่าดอกเบี้ยเกิดไม่ขึ้นแล้วเอาเงินเฟ้อไม่อยู่นะครับมันจะกลายเป็นว่าเงินเฟ้อขึ้นดอกเบี้ยเท่าเดิมหรือดอกเบี้ยลดเนี่ยมันจะทำให้ real yield กลับมาติดลบซึ่งไอตอนช่วง real yield ติดลบเนี่ยครับเป็นช่วงที่หอมหวานที่สุดของทองคำนะครับซึ่งมันมีลุ้นนะครับทุกคนว่าสภาพเศรษฐกิจตอนนี้กำลังจะวิ่งกลับไปในจุดตรงนั้นอยู่นะครับกำลังจะวิ่งให้ทองคำมันวิ่งได้ใช้คำนี้แล้วกันนะครับ แล้วในช่วงที่ผ่านมาดอกเบี้ยเป็นขาขึ้นนะครับแต่ราคาทองคำดีดขึ้นมาด้วยดังนั้นหมายความว่า สภาวะทองคำตอนนี้เนี่ยไม่ได้ขึ้นอยู่กับ yield เพราะตอนนี้ real yield เป็นบวกอยู่โดยทฤษฎีแล้ว real yield เป็นบวกทองคำต้องไม่วิ่งแต่ตอนนี้ทองคำวิ่งแสดงว่ามันมีปัจจัยอื่นๆอยู่เบื้องหลังนะครับเดี๋ยวผมจะค่อยๆไล่เรียงไปในพอดแคสต์นี้นะครับว่ามันมีปัจจัยอะไรอีกบ้างนะครับ ซึ่ง นอกจากเรื่องของทางแยกของเฟดที่เขาต้องเลือกแล้วว่า ยังไงนะฮะแต่ผมส่วนตัวเองผมเชื่อว่า ดอกเบี้ยน่าจะขยับกว่านี้นานไม่ได้เพราะว่ายิ่งขยับขึ้นนะครับ อาจจะยิ่งทำให้ธนาคารล้มมากขึ้นถึงแม้ว่าในช่วงที่ผ่านมาเขาจะมีการอัดเงินหรือ ยังเป็นที่ถกเถียงนะครับว่าเป็นการอัด คิว อี หรือเปล่าซึ่งผมขอใช้คำว่าเป็นการอัด คิว อี ที่ไม่เรียกว่า คิว อี มันก็ประดักประเดือกนึงคือมันเพิ่มสภาพคล่องให้กับธนาคารนะครับซึ่งเขากำหนดอัดวงเงินสภาพคล่องให้กับธนาคารเนี่ยอีกหนึ่งปีนะครับดังนั้นหมายความว่าผมก็ไม่แน่ใจว่าคุณเจอโรมพาวเวลหรือว่าทางเฟดเนี่ยเขาจะมองว่าโอเคเงินเฟ้อตอนนี้เป็นประเด็นหลักเลยนะ ขอขึ้นดอกเบี้ยไปก่อนเพื่อเอาเงินเฟ้อให้ลงส่วนสภาพคล่องที่ขาดฉันเติมให้แล้วไงฉีดสเตียรอยด์ให้แล้วทนไปก่อนอึดไปก่อนนะขอเอาเงินเฟ้อลงแล้วเดี๋ยวมาจัดการปัญหาของเหล่าธนาคารปัญหาของคุณที่หลัง ก็เป็นไปได้นะครับดังนั้นผมก็เลยรู้สึกว่าการประชุมรอบนี้เนี่ยค่อนข้างสำคัญนะครับเพราะว่านอกจากการขึ้นดอกเบี้ยแล้วเฟดยังทำอีกอย่างนึงที่เรียกว่า คิว ที หรือว่าแบบ quantitative tapering นะครับก็คือส่วนทางกับ คิว อี ก็คือการเอาเงินออกนะครับแต่ว่าไอการ คิว อี รอบที่ผ่านมาเพื่ออุ้มธนาคารทั้ง เอส วี บี Bank ทั้ง Signature Bank รวมถึงธนาคารอื่นๆรวมถึง Credit Suisse ที่เพิ่งมีปัญหาซึ่งที่เพิ่งแบบมีปัญหาแล้วก็ให้ ยู บี เอส เข้าซื้อไปแล้วก็มีการอัดฉีดสภาพคล่องกลับเข้าไปของธนาคารเนี่ยผมว่า มันเริ่มสวนทางกันแหละมันเริ่มถึงจุดเปลี่ยนนะครับถ้าเกิดใครได้ฟังพอดแคสต์สักประมาณ สองสาม ตอนที่แล้วผมไม่แน่ใจว่าตอนไหนที่ผมพูดถึงเรื่อง investment clock นะครับอย่างหนึ่งที่ผมรอก็คือรอให้ดอกเบี้ยค้างอยู่ข้างบน เริ่มมีแนวโน้มว่าขึ้นไม่ไหวแล้วแล้วดอกเบี้ยจะต้องปรับลงเนี่ยอันเนี้ยผม ผมผมรอมานานนะผมรู้สึกว่า มันน่าจะเป็นอีกหนึ่ง bull run ที่น่าสนใจแต่ว่าไอ้คำว่า bull run อันนี้เนี่ยไม่ใช่หมายความว่าทุกสินทรัพย์ได้ประโยชน์นะมันจะมี cycle ของสินทรัพย์ของมันอยากให้ไปฟังพอดแคสต์ไอ้เรื่อง investment clock นะครับลองเปิดหน้า Money Buffalo ถ้าใครฟังผ่าน YouTube เปิดย้อนหลังไปก็ได้ครับจะมีสไลด์เอ่อพอดแคสต์หนึ่งที่ผมพูดถึง ตัว investment clock นะครับอยากให้ทุกท่านกลับไปฟังนะครับผมว่ามันช่วยทำให้ กลยุทธ์ในระยะยาวหกเดือนถึงหนึ่งปีเนี่ยชัดมากขึ้นว่าเราควร move เงินไปในสินทรัพย์ไหนนะครับแต่ว่าภาพของ investment clock จะเป็นภาพยาวนะครับไม่ใช่ภาพสั้นที่แบบ trading ดูกราฟรายวันนะครับ แล้วก็นอกจากเรื่องของดอกเบี้ยที่มีแนวโน้มคงที่แล้วก็อาจจะปรับลดได้ในอนาคตแล้วเริ่มเริ่มหยุดความร้อนแรงของดอกเบี้ยแล้วครับเงินเฟ้อเอาไม่อยู่ถ้าเงินเฟ้อวิ่งเมื่อไหร่ทองคำวิ่งแน่นอนซึ่งเป็นผลดีนะครับแล้วเรื่องของ คิว อี นะครับ คิว อี ที่มันอาจจะกำลังจะกลับมาหยุดที่ คิว ที มาตั้งนาน คิว อี แป๊บเดียวสวนทางหมดเลยนะครับอีกเรื่องนึงที่น่าสนใจก็คือเรื่องของสงครามครับ เรื่องของทั้ง Hot War ทั้ง Cold War ต่างๆเลยครับเรื่องของ Hot War ก็อย่างรัสเซียยูเครนผมว่าเดี๋ยวก็น่าจะใกล้จบแล้วมั้งฮะเดานะอันนี้อันนี้เดาล้วนๆเลยข่าวค่อนข้างเงียบเหมือนกันนะครับแต่ว่าผมว่าความเข้มข้นเรื่องของจีนกับ จีนกับ สหรัฐอเมริกาจะเข้มมากขึ้นทั้งเรื่องของ Cold War ทั้งเรื่องของ Hot War เลยนะครับเอ่อเรื่องของ Cold War ในสนามรบตอนนี้ผมว่ามันอยู่ที่ ครับ ผมว่าสนามรบตอนนี้ครับมันอยู่ที่ตลาดชิป ตลาดชิปปัจจุบันตอนนี้เนี่ยผมว่าค่อนข้างค่อนข้างดุเดือดพอสมควรนะครับอยากอยากให้ติดตามเรื่องตลาดชิปแล้วกันนะผมว่าไอ้เรื่องเซมิคอนดักเตอร์ต่างๆเนี่ยน่าจะเป็น น่าจะเป็น อีกเรื่องนึงที่ผมว่าดุเดือดพอๆกันน้ำมันความสำคัญของมันในอนาคตนะครับมันเป็นแบบไม่ว่าเทคโนโลยีอะไรก็ตามนะครับต้องมีเซมิคอนดักเตอร์เป็นส่วนประกอบดังนั้นมันเป็นส่วนประกอบหลักเป็นส่วนผสมหลักของโลกใบนี้ณตอนนี้นะครับซึ่งเรื่องสงครามเรื่องความขัดแย้งเรื่องความไม่แน่นอนเหล่านี้เนี่ยแหละครับผมว่าน่าจะเป็นอีกปัจจัยนึงที่ช่วยผลักดันให้ราคาทองคำวิ่งต่อไปนะครับอยากให้ติดตามด้วยเช่นกันนะครับแล้วก็ยังมีข่าวเล็กๆน้อยๆปะปายติดตามกลับมานะครับอย่างเช่นเอ่อ ทองคำมีความต้องการเรื่องของ physical gold มากขึ้นนะครับอย่างจีนเอ่ยรัสเซียอินเดียตุรกีนะครับ ทั้งสี่ประเทศนี้มีการเก็บทองที่เพิ่มขึ้นค่อนข้างเยอะเป็น physical gold เก็บไปเลยนะครับก็อย่างจีนกับรัสเซียนี่พอเข้าใจได้เพราะว่าเขากำลังจะงัดกับดอลลาร์ถึงแม้แล้วดอลลาร์เป็นสกุลเงินหลักของโลกเขาก็ต้องหาตัว backup อื่นที่ไม่ใช่ ยู เอส เพื่อมาเพื่อมาต่อสู้คานอำนาจกันทางการเมืองกันซึ่งการเก็บเป็นเรื่องปกตินะครับค่าเงินตุรกีค่อนข้างอ่อนมากในช่วงที่ผ่านมาดังนั้นเป็นเรื่องปกติครับที่เวลาค่าเงินในประเทศอ่อนมากๆก็มักจะวิ่งหาทองคำกันอย่างลาวที่ค่าเงินกีบอ่อนมากๆคนในประเทศก็เก็บทองกันนะครับเดี๋ยวช่วงเร็วๆนี้ผมอาจจะมีไปลาวด้วยเดี๋ยวถ้าเกิดไปอาจจะมีเก็บข้อมูลสนุกๆมาฝากเห็นเขาว่ากันว่านะครับว่าที่ลาวนี่คือแบบคลั่งไคล้ทองคำมากไม่รู้ทำไมเดี๋ยวลองไปคุยกับคนลาวดูนะเผื่อได้ข้อมูลที่น่าสนใจว่าทำไมที่นู่นถึง แบบบ้าทองผมใช้คำว่าบ้าทองเลยนะครับและทองที่ลาวเนี่ยเป็น เก้าสิบเก้าจุดเก้า ด้วยไม่ใช่ เก้าสิบหกจุดห้า เหมือนบ้านเรานะครับ แล้วก็เรื่องของกราฟนะครับผมอาจจะเกริ่นไปช่วงต้นและกราฟค่อนข้างสวยมากๆถ้าเกิดมองเป็นหุ้นตัวนึงคือแบบทรงคือใช่เลยครับทุกคนมันเป็นทรง break out นะครับแต่ว่าลองลองลองศึกษาเรื่องเทคนิคเพิ่มเติมนะครับถ้ามองดูกราฟเนี่ยยังแบบยังค่อนข้างยังค่อนข้างดีมากๆอยากให้อยากให้เปิดทองแล้วดูกราฟ week นะครับพอเปิดเป็นกราฟ week เนี่ยมันก็จะเป็นระยะยาวถูกไหมครับโดยปกติคนทั่วไปผมว่าถ้าใครเป็นเทรดเดอร์ก็จะดูกราฟแบบสี่ชั่วโมงหกชั่วโมงหนึ่งวันนะครับกราฟ week นี่คือดูภาพกว้างมากนะครับแต่อยากให้ทุกคนดูทองกับกราฟ week นะครับเวลาลงทุนทองเนี่ยผมแนะนำว่ามองภาพยาวยาวมากๆเราจะเห็นว่ามันเป็นทรงที่ค่อนข้างสวยแล้วก็ราคาเป็นแนวโน้มขาขึ้นมาโดยตลอดนะครับไม่เคยเป็นขาลงเลยนะครับแล้วก็อีกอันนึงน่าจะเป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆมั้งครับซึ่งตอนเนี้ยความต้องการของทองมันเพิ่มสูงขึ้นแล้วก็ ราคาของสินทรัพย์หรือว่าสินค้าใดๆบนโลกก็ตามนะครับ ส่วนใหญ่แล้วจะอยู่บนฐานเดียวกันก็คือเรื่องของ demand กับ supply นะครับอะไรก็ตามที่มี demand เพิ่มสูงขึ้นนะครับในช่วงที่ผ่านมามี demand เพิ่มสูงขึ้น จีนรัสเซียเอยอินเดียตุรกีรวมถึงการเก็งกำไรของเทรดเดอร์ต่างๆรวมถึงความไม่มั่นคงของระบบเศรษฐกิจของระบบธนาคารทำให้คนแห่มาเก็บทองมากขึ้นนะครับ แต่ว่าฝั่ง supply ของทองนะครับอันนี้เป็น fun fact สนุกๆนะครับว่าโลกเราตอนนี้สามารถผลิตทองเพิ่มขึ้นนะครับได้ปีละไม่เกิน สองเปอร์เซ็นต์ ประมาณ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ บวกลบเท่านี้ต่อปีนะครับดังนั้นถ้ามองในแง่ supply เนี่ยออกมาค่อนข้าง constant เลยค่อนข้างคงที่มากๆไม่ได้มีไม่ได้อยู่ดีปีไหนต่อให้เจอเหมืองใหม่นะครับเขาก็ไม่ได้ผลิตออกมาตู้มเดียวแบบเพิ่มที สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเหมือนแบบถ้าเกิดใครพูดถึงคริปโตคือมีการแบบปั๊มเหรียญออกมาฟาร์มเหรียญออกมาได้เยอะๆไม่ใช่นะครับทองคำมี supply ค่อนข้างแน่นอนนะครับด้วยด้วยด้วย supply ที่ค่อนข้างแน่นอนและชัดเจนออกมาในแต่ละปีเนี่ยมันทำให้เวลาพอมี demand ถูกปั๊มขึ้นมาเนี่ยราคาเลยวิ่งได้เยอะนะครับประกอบกับนะครับประกอบกับช่วงเวลานี้แล้วกันนะครับไม่ว่าจะเป็นสินทรัพย์อื่นๆอย่าง หุ้นช่วงนี้ก็ไม่ค่อยดีถูกไหมวิกฤตธนาคารถ้าเกิดเกิดวิกฤตเศรษฐกิจเศรษฐกิจจริงปุ๊บหุ้นต่างๆก็ไม่น่าจะรอดนะครับโดยปกติแล้วธนาคารมักจะเป็น leading indicator หกเดือนนะครับธนาคารเจ๊งปุ๊บมันมีแนวโน้มสูงมากๆนะครับว่าไอ้การขึ้นดอกเบี้ยแรงและเร็วแบบนี้เนี่ยมันจะส่งผลกระทบต่อธุรกิจอื่นๆในอนาคตด้วยนะครับซึ่งต้องติดตามดังนั้นหุ้นตอนนี้เนี่ยสภาพรวมทั้งหมดนะครับไม่ใช่จังหวะที่ดีในการเข้าซื้อและถือยาวเลยแต่ถ้าใครจะเก็งสั้นๆว่าเฮ้ยตอนนี้หุ้นลงมาเยอะแล้วจากวิกฤตธนาคารพอมีการอุ้มเลยน่าจะดีดได้เดือนสองเดือนนี้ผมว่าน่าสนใจนะครับแต่ว่าภาพไกลหกเดือนสิบสองเดือนนี่ส่วนตัวเองผมมองว่าค่อนข้างมืดมนนะครับแต่ว่าช่วงเวลานี้ก็เป็นช่วงเวลาที่น่าศึกษาแล้วก็พยายามศึกษาหาหุ้นที่ดีมีคุณภาพปันผลสูงเนี่ยเก็บทยอยเข้าพอร์ตเรื่อยๆเนี่ยแบบ ดี ซี เอ ผมว่าก็น่าสนใจพอมีวิกฤตเก็บก้อนใหญ่หน่อยเราจะได้ราคาที่ถูกพอราคากลับไปที่เดิมพอเทียบ dividend yield ปุ๊บอาจจะได้สูงถึงประมาณปีละแบบ แปดถึงสิบสองเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับซึ่งผมทำมาแล้วนะฮะเวลาเก็บของถูกแล้วพอเวลาทุกอย่างกลับไปที่เดิม dividend จ่ายเท่าเดิมหรือมากขึ้นเนี่ยมันทำให้แบบ dividend มันเยอะขึ้นเวลาแบบเวลาสร้างพอร์ตก็จะสร้างกันลักษณะนี้เนี่ยแหละครับหรือว่าตราสารหนี้ที่เคยเป็นแหล่งพักเงินเนี่ยช่วงเวลานี้ก็ค่อนข้างเสียวนะฮะแบบว่า ดอกเบี้ยเป็นขาขึ้นด้วยแล้วก็บวกกับความไม่มั่นคงของระบบธนาคารนะครับมันก็มีข่าวมาว่าอย่างใครถือหุ้นกู้ที่เป็น เอ ที วัน ของ Credit Suisse เนี่ยอาจจะโดนยกหนี้หมดเลยนะครับค่อนข้างค่อนข้างน่ากลัวนะครับดังนั้นด้วยความที่ไม่แน่นอนดอกเบี้ยเป็นขาขึ้นทุกอย่างยังไม่แน่นอนว่าระบบจะเอาอย่างไรนะฮะตราสารหนี้ก็เลยอาจจะยังไม่ใช่ทางออกนะครับแล้วประกอบกับถ้าเกิดเวลาหุ้นไม่ดีตราสารหนี้ไม่ดีคนจะแห่มาถือเงินสด ยู เอส ดี ที่เป็นสกุลเงินหลักของโลกตอนนี้ครับ ก็ค่อนข้างผมใช้คำว่าค่อนข้างค่อนข้าง ค่อนข้างอยู่ในจุดที่ลำบากละกันนะครับลำบากที่ว่า เอาคุณทำ คิว อี อีกแล้วอ่ะคุณพิมพ์เงินจากอากาศออกมาอีกแล้วคุณสร้างหนี้เพิ่มอีกแล้วอ่ะ supply มันเพิ่มแต่ demand มันกำลังจะลดกำลังจะเกิด recession นะครับช่วงที่ผ่านมานี้เราก็เลยจะได้เห็นค่าเงินดอลลาร์ค่อนข้างอ่อนลงมา แต่เมื่อมีมีอยู่ช่วงนึงถ้าใครจำได้นะครับจะมีช่วงที่ค่าเงินบาทพุ่งไปสามสิบแปดเลยแล้วลงมา สามสิบสองจุดห้า แล้วกลับมา สามสิบห้า แล้วก็ตอนนี้อยู่ในช่วงย่อลงมาแถวๆสามสิบสี่อีกแล้วนะครับดังนั้นเนี่ย เหมือนกับ ยู เอส เนี่ย ยู เอส ดี ธรรมดาเนี่ยครับก็ ผมใช้คำว่าก็ไม่ได้เป็นแหล่งเก็บที่น่าปลอดภัยในช่วงเวลานี้อาจจะมีความผันผวนของค่าเงินที่สูงได้นะครับ แล้วเมื่อก่อนถ้าทุกท่านลองสังเกตดูนะครับว่าปกติราคาทองคำกับการแข็งค่าอ่อนของ ยู เอส ดี เนี่ยมันจะสวนทางกันเพราะว่าเราใช้เงินดอลลาร์หรือว่า ยู เอส ดี เนี่ยเป็นตัวซื้อทองคำถูกไหมครับพอ ยู เอส ดี แข็งทองคำจะลง ยู เอส ดี อ่อนทองคำจะขึ้นนะครับแต่ช่วงที่ผ่านมาไอ้ความสัมพันธ์ที่เคยเกิดขึ้นนั้นเนี่ยค่อนข้างเบาลงนะครับในช่วงที่ผ่านมาคือ ยู เอส ดี แข็งทองก็แข็งขึ้นนะครับ ยู เอส ดี อ่อนทองก็ขึ้นนะครับแสดงว่ามันมี demand ที่แบบใส่เข้าไปในทองเนี่ยค่อนข้างเยอะในช่วงนี้นะครับ ด้วยทั้งหมดทั้งมวลที่ผมเล่ามาสรุปอีกทีนึงแล้วกันนะครับเผื่อใครฟังเพลินๆแล้วจับจับความไม่ทันนะฮะ ราคาทองทำ all time high นะครับจากหลากหลายเหตุผลเลยนะครับแม้ว่า ยู เอส ดี จะมีการแข็งค่าขึ้นทองก็ยังแข็งสวนขึ้นไปเพิ่งผิดปกตินะครับ ราคาเงินบาททำ all time high ไปแล้ว สามหมื่นสองพัน นะครับซึ่งแนวโน้มค่อนข้างดีมากๆถ้าใครดูกราฟเทคนิคค่อนข้างเป็น bullish มากๆแล้วก็เป็นทรง breakout ที่ผมว่าเทรดเดอร์ทั่วโลกรู้จักทรงนี้นะครับว่าเป็นทรงที่น่าจะไปต่อได้นะครับ ปัจจัยอื่นที่น่าสนใจก็คือเรื่องของการชะลอการขึ้นดอกเบี้ยของเฟดจากวิกฤตธนาคารว่าเขาจะเอายังไงกันต่อจะขึ้นต่อแล้วธนาคารได้รับ loss ต่อไหมหรือจะหยุดแล้วก็ให้เงินเฟ้อวิ่งต่อนะครับซึ่งมันเป็นทางแยกที่ต้องเลือกนะครับเรื่องของการทำ คิว อี คิว ที ที่แบบเฮ้ยคุณบอกคุณจะทำ คิว ที แต่อยู่ดีพอเกิดวิกฤตแบงก์คุณอัด คิว อี มาก้อนเบ้อเริ่มอีกแล้วนะครับซึ่งไอการทำ คิว อี เนี่ยก็เป็นประโยชน์ที่ดีต่อทองนะครับรวมถึงเรื่องของความขัดแย้งทางด้านเศรษฐกิจทางด้านการเมืองทางเรื่องของ Hot War แล้วก็เรื่องของ Cold War นะครับ ประเทศใหญ่ๆต่างๆเนี่ยแห่กันเก็บทองคำมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นจีนรัสเซียอินเดียตุรกีนะครับ อีกอย่างหนึ่ง fun fact สนุกๆก็คือความต้องการที่เพิ่มขึ้นแต่ supply ของทองคำไม่สามารถปั๊มเพิ่มขึ้นได้ตามใจชอบนะครับขึ้นปีหนึ่งประมาณ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ บวกลบแถวๆนี้นะครับด้วยปัจจัยทั้งหมดผมก็เลยคิดว่าโดยส่วนตัวผมคิดว่าทองคำน่าจะวิ่งต่อได้แล้วก็มันขึ้นมา test high อันเนี้ยเป็นครั้งที่สามครั้งที่สี่แล้วนะครับดังนั้น ค่อนข้างสวยนะครับถ้าใครอยากเก็บอยากเก็บทองคำเพิ่มผมว่าจังหวะนี้ก็เป็นจังหวะที่เก็บได้นะครับเพราะว่าสินทรัพย์อื่นๆด้วยหุ้นตราสารหนี้ ยู เอส ดี เองช่วงเนี้ยก็ยังอยู่ในความเสี่ยงที่น่าสงสัยและถ้าเกิดปัญหาเรื่องของวิกฤตธนาคารคุมไม่อยู่ต้องมีการอัด คิว อี ต้องมีการลดดอกเบี้ยทองคำนี่ go to the moon ได้ไม่ยากเลยครับ เพื่อนๆมีความเห็นยังไงกันบ้างเกี่ยวกับเรื่องของทองคำจริงๆให้คอมเมนต์พูดคุยกันนะครับเห็นด้วยไม่เห็นด้วยอยากให้คอมเมนต์อยู่บนแฟกซ์อยู่บน เขาเรียกว่าอยู่บนตรรกะการลงทุนไม่อยากให้เอาอารมณ์มาใส่คอมเมนต์มาดูถูกมาพูดคุยกันแล้วกันนะครับคอมเมนต์แบบนั้นถ้าผมเห็นผมขออนุญาตลบเลยแล้วกันนะเพราะว่า มันไม่ได้เป็นการให้ข้อมูลเพื่อให้นักลงทุนท่านอื่นๆหรือเพื่อนๆที่ฟังอยู่ไปคิดต่อได้นะครับอันนี้ต้องต้องขออภัยด้วยนะครับแต่ ถ้าเกิดเห็นด้วยเห็นด้วยเพราะอะไรไม่เห็นด้วยเพราะอะไรแต่ว่าถ้าเกิด เขาเรียกว่าอะไรดีอ่ะไม่ผมผมใช้คำไม่ค่อยถูกเอาเป็นว่าคิดเห็นยังไงคอมเมนต์พูดคุยแต่ว่าคอมเมนต์แบบสันติแล้วกันนะครับอย่าอย่าทะเลาะกันในคอมเมนต์เลยนะเพราะว่าถ้าเกิดเห็นขออนุญาตลบตามนั้นเลยครับยังไงเห็นด้วยไม่เห็นด้วยคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับส่วนใครที่ฟังอยู่อยากจะให้เป็นกำลังใจสำหรับผู้ทำอย่างผมเลยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในทุกๆช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็น YouTube หรือ Podcast อื่นๆเนี่ยไว้สักนิดนึงละกันนะครับเวลามีคลิปอะไรใหม่ๆอัพขึ้นไปเนี่ยอยากทุกคนจะได้เห็นแล้วก็ฝากกดไลค์นิดนึงช่วงนี้คือถ้าเกิด YouTube มีคนกดไลค์เยอะเนี่ยคลิปมันจะโชว์ขึ้นฟีดบ่อยขึ้นนะครับแล้วก็ต้องยอมรับว่าช่อง YouTube ของ Money Buffalo เนี่ยผมเพิ่งกลับมา เขาเรียกว่ากลับมาปั้นมาแล้วกันนะคือเพิ่งจะกลับมาจริงจังกับมันเนี่ยในช่วงหลังๆนี้นะยังไงก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจด้วยนะครับถ้าฟังและคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากไลค์ฝากแชร์ตามนั้นเลยนะครับยังไงก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกับการลงทุนนะครับ